สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาสิ่งที่คุณกำลังรับมืออยู่ในช่วงเวลานี้ คุณก็จะต้องเอ่อ ดูว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะเพราะว่าในเหตุการณ์นี้ผู้จัดมองเห็นอะ ถ้าดูจากหน้าไพ่มันมีพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้า นะแล้วก็ เอ่อ เป็นสถานการณ์ของใครบางคนที่นอนพนมมืออยู่ตรงเนี้ยเป็นพลังงานของไพ่สี่ดาบ ที่ดูเหมือนว่าเขาต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าต้องทนอยู่ในที่ทำงานที่ค่อนข้างที่จะ toxic หรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอันนี้คุณก็ต้อง เอ่อ นำคลิปวิดีโอนี้กลับไปตรวจสอบ สถานะของตัวคุณเองว่าตอนเนี้ย คุณมีปัญหาคุณมีประเด็นอะไรกับใครยังไงนะ อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่นถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ย ผู้จัดก็มองเห็นแหละว่าคุณเลือกที่จะอดทน นะเพราะว่าพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ไพ่สี่ดาบ ไพ่ The Temperance ทำให้เราได้รู้ว่า คุณเนี่ยพยายามที่จะประคับประคอง ความสัมพันธ์ให้ได้ไปต่อ ทั้งๆที่พลังงานของไพ่ The Moon บอกให้เราได้รู้ว่าคุณเนี่ย เริ่มที่จะหมดรักหมดศรัทธา ในกันและกันแล้วบวกกับพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วย เพราะว่าสิ่งที่คุณเคยมีสิ่งที่คุณเคยได้ความสุขที่คุณคุณเคยได้รับ หรือว่าสิ่งที่คุณ เอ่อรักหรือว่าศรัทธากับใครบางคนเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วมันเริ่มหมดไปแล้ว นั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ด้วยที่สนับสนุนให้เราได้รู้ว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับเราไม่นาน แต่ว่าพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยก็อยากจะให้คุณเนี่ย ยอมรับทำใจ แล้วก็ปรับเปลี่ยนความคิดความเชื่อความคาดหวังของตัวคุณเอง แล้วก็เปลี่ยน ความคิดการกระทำของตัวคุณเองที่ว่าถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้คุณก็จะต้องอยู่ยังไง ให้อยู่รอดแล้วก็อยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง เพราะว่า พลังงานของไพ่ ราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ The Justice เนี่ย อันนี้บอกให้เราได้รู้เลยว่า คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ใช้ความได้เปรียบของเขาเนี่ยเอาเปรียบคุณ มองข้ามความสำคัญของคุณหรือว่ามองไม่เห็นความรู้สึก ของกันและกันนะทำให้คุณเนี่ยเสียใจเพราะมันเป็น พลังงานของไพ่หนึ่งถ้วย ที่มันเป็นสายน้ำไหล ลงมาเนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนเป็นน้ำตา ของความดีใจแล้วก็ความเสียใจ เพราะว่าถ้าความดีใจเนี่ยก็เป็น ผลการทำนายในด้านบวกกับการที่ คุณได้เจอใครบางคนนะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้ แต่ในเหตุการณ์นี้พอเข้ามาขึ้นคู่กับพลังงานของไพ่ The Moon ที่เป็นไพ่กลับหัวหมายความว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจหมดรักหมดศรัทธากับใครบางคน แต่คุณก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้เลือกที่จะทนทำใจยอมรับปรับตัว นะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แล้วก็มีพลังงานของไพ่สี่ดาบ แล้วก็ไพ่ สี่ไม้เท้าอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะอดทนแล้วก็มองในด้านบวกกับ สถานการณ์ที่เป็นอยู่เพราะคุณรู้สถานะของตัวคุณเอง คุณรู้ว่า คุณไม่มีทางเลือก นะก็เลือกที่จะอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณนั่นก็คือสิ่งที่คุณทำได้ในช่วงเวลานี้ แต่ว่า ความอดทนของคุณเนี่ย ก็ คุณจะต้องทำใจเลยนะว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ เอ่อเสียเปรียบ นะอาจจะไม่ได้รับความเท่าเทียมนั่นก็คือพลังงานของไพ่หกเหรียญ แล้วก็เอ่อไพ่ อัศวินถือไม้เท้า นะไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ เอ่อ ไม่มีความมั่นคงในจิตใจ นะเขานึกว่าเขาเนี่ยมีสิทธิพิเศษเขานึกว่าเขาจะทำอะไรยังไงก็ได้ จะไม่รักษาคำพูดก็ได้จะ เปลี่ยนคำพูดอะไรยังไงก็ได้นะ ไม่ไม่จำเป็นต้องทำตามหน้าที่ที่เขา มีอยู่ที่เขาจะต้องซื่อสัตย์กับคนรักหรือว่า เอ่อดูแล ครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะเจอสถานการณ์ในลักษณะเนี้ยซึ่งคุณรู้ดี แต่คุณเลือกที่จะทนนะ แต่ว่า พลังงานของไพ่ The Temperance แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้า บวกกับไพ่ Wheel of Fortune อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะทนแล้วคุณจะได้อะไรในวันข้างหน้านะ เอาจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะมีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบ แต่มันก็มีพลังงานของไพ่ ที่ปรากฏขึ้นมา ที่เป็นพลังงานในด้านบวก ที่ว่า ความสุขความทุกข์นะ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาเนี้ย มันจะอยู่กับคุณได้ไม่นานหรอก มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณ จะรับมือกับปัญหานะแล้วก็เหตุผลของการที่คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ ว่ามันคุ้มค่าไหม นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องชั่งใจนะและนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Justice ด้วย คุณก็ดูว่าการที่คุณทนนอนอยู่ตรงเนี้ยพนมมือพยายามที่จะมองในด้านบวกทั้งๆที่คุณรู้ว่า คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงอาจจะไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของความรักหรืออาจจะปฏิบัติกับคุณเหมือนอย่างไม่ใช่คนรักคู่ครองนะมันในเมื่อความรักความตื่นเต้นมันคงหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยคุณอยู่ด้วยกันเนี่ย นะคุณก็ต้องให้เกียรติกันในฐานะ สามีภรรยาหรือว่าคนรักคู่ครอง เพราะสิ่งที่คุณทำนะไม่ว่าจะดีหรือร้าย ที่คุณปฏิบัติต่อกันในช่วงเวลาเนี้ย คุณก็จะได้รับกลับมาในรูปแบบเดียวกัน ถ้าเกิดว่า คนคนนี้นะเขามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ นะหรือว่ามีโอกาสที่ดีๆเข้ามา เมื่อไหร่ที่เขายืนได้ด้วยตัวเองเมื่อไหร่ที่เขามีความมั่นคงเนี่ยบางคน ก็เลือกที่จะตัดสินใจนะเลือกที่จะออกจากตรงนี้แต่ในช่วงเวลานี้เขาเลือกที่จะอดทนไปก่อน นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับใครบางคนในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วความอดทนของคุณเนี่ย มันก็จะไม่เสียเวลาเปล่า นะเพราะว่าพอมันมีพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่หกเหรียญ สิ่งที่คุณเสียสละสิ่งที่คุณต้องจ่ายออกไปในวันนี้คุณก็จะได้กลับมาในวันข้างหน้า ผู้จัดจึงมองเห็นว่ามันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่คุณจะต้องนึกถึงนะในเรื่องของสินสมรสในเรื่องของ benefit อะไรต่างๆที่บางครั้ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่อดทนนะคุณเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ คุณเลือกที่จะจบบางทีมันก็อาจจะส่งผลกระทบให้กับคุณคุณก็เลยต้อง ย้ำคิดย้ำทำนะ อันนี้แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกอยู่ตรงนี้ได้ คุณเลือกทำใจว่า คุณยอมรับ ทำใจกับไอ้กฎระเบียบ หรือว่าความ ไม่มั่นคงความไม่แน่นอนกับสิ่งที่เป็นอยู่นะ แต่ว่า คุณเข้มแข็งพอที่จะอยู่ตรงจุดนี้ คุณก็จะได้สิ่งที่ดีๆกลับมานั่นแหละนะ คุณก็จะไม่เสียเวลาเปล่า อันนี้ก็พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ย ผู้จัดก็มองเห็นนะว่า ถ้าคุณไม่มีปัญหาในเรื่องของเจ้านาย คุณก็อาจจะมีปัญหากับ เอ่อ เพื่อนร่วมงาน นั่นก็คือพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้า บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่คุณรู้สึกอึดอัด นั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ The Moon ที่เป็นไพ่กลับหัว คุณเริ่ม แบบว่าไม่มีความสุขแล้วอะ คุณคิด คุณอยากจะออกจากตรงจุดนี้อะ แต่ในเวลาเดียวกัน คุณก็ยังต้อง อดทน คุณยังออกจากตรงนี้ไม่ได้ใน ในช่วงเวลานี้ ก็คือเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องทำใจ แต่ แต่ พลังงานของไพ่ The Moon เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า คุณแบบว่าหมด หมดความสุข หมดศรัทธา ในที่ทำงานแห่งนี้ หรือว่าคนร่วมงานที่บางทีเนี่ย เขาอาจจะแบบว่ามีนิสัยที่ ร้ายๆกับคุณน่ะ ชอบ ชอบทำตัวแบบว่า เจ้ากี้เจ้าการ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นประเภท แบ่งแยก คิดว่าฉันน่ะมีดีมากกว่าเธอ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบ เป็น เอ่อ ในที่ทำงานที่มันไม่ค่อยจะเป็นมิตรอ่ะ คนเก่าที่เขาอยู่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ทำตัวแบบว่า เบ่ง นะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของไพ่ ราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้า นะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าก็เป็นตัวแทนของของคุณเนี่ยที่จะต้องพยายามอดทนแล้วก็ประคับประคอง ให้ตัวคุณเองอ่ะอยู่ตรงนี้ให้มันผ่านไปให้ได้ เพราะเอาจริงๆแล้วไอ้ไอ้เรื่องราวแบบเนี้ย การทำงานร่วมกับใครหรือว่า personality นิสัยแต่ละคนเนี่ยบางที เราไปควบคุมไม่ได้เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้แล้วมันจะต้องมีแบบเนี้ย ในที่ทำงานแทบจะทุกที่ เพราะอะไรเขาคิดว่าคุณเนี่ย มาเป็นคู่แข่งของเขามาเป็นข้อเปรียบเทียบของเขา คุณอาจจะมาแย่งซีนเขานะ เขาก็เลยคิดว่า เขาจะต้องแบบว่า เหมือนกับว่าต้อนรับน้องใหม่หรือหรือทำร้ายๆกับคุณอะแบบลองดีกับคุณอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไปสักพักหนึ่งพอคุณ เก่งแล้วเนี่ยนะคุณ ยืนได้ด้วยตัวเอง ไม่มีใครที่จะมาแบบว่ามาวุ่นวายกับคุณได้หรือไม่ไม่มีใครที่จะมาแบบว่าจับผิดคุณหรือพยายาม ทำให้คุณเนี่ย ดูแย่หรือว่ากดดันคุณอะให้คุณ เอ่อ ออกจากตรงจุดนี้หรือทำให้คุณน่ะหมดความสุขอะไรแบบนี้เพราะอะไรเพราะคนที่อยู่ตรงเนี้ยบางทีตัวเขาเองเขาก็ไม่มีความสุขเป็นพวกที่แบบว่าไม่มีทางออกไม่มีทางไปนะเป็นพวก ที่ทำตัวเหมือนเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรเงี้ย พอมีคนใหม่เข้ามาในที่ทำงานก็เลยต้องแบบว่าขออะไรอะต้อนรับน้องใหม่นะก็เป็นสถานการณ์ไอ้เรื่องแบบว่าไอ้พวกดราม่าอะไรประมาณเนี้ยมันก็มีแทบจะทุกที่ก็ขอให้คุณอดทน นะ อดทนกับความ เอ่อไร้มารยาทของเพื่อนร่วมงานหรือไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้าของเจ้านายก็ได้ที่อาจจะเคี่ยว แล้วก็ มีพฤติกรรมที่แบบ ร้ายๆอ่ะเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยถ้าไม่เพื่อนร่วมงานก็เจ้านายเพราะว่า เป็นตัวแทนของไพ่ เอ่อ ควีนถือดาบแล้วก็เอ่อไพ่ Justice ในเหตุการณ์เนี้ยมันจะไม่มีความเท่าเทียมเพราะว่า เอ่อถ้าเป็นในเรื่องของเจ้านายเนี่ยคนคนนี้กล้าที่จะทำ ผิดในเรื่องตัวบทกฎหมายหรือในเรื่องศีลธรรม นะเขามองข้ามไอ้สิ่งเหล่านี้แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณไม่มีทางเลือกคุณก็ต้องทนไปก่อนจนกว่าคุณจะเจอ เอ่อ โอกาสใหม่ๆเจองานใหม่ที่จะเข้ามานะอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรือว่าเกิดขึ้นแล้วก็ได้ในช่วงเวลานี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การอยู่ร่วมกับใครในที่ทำงานการที่คุณเนี่ยปฏิบัติต่อกัน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ทำกับใครอย่างไม่เป็นธรรม แล้วคุณรู้ตัวคุณเองนะ แล้วคุณยังต้อง อยู่ร่วมกันเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่กับเขาในสถานะไหนเพื่อนฝูง คนในครอบครัวหรือว่าคนในที่ทำงานนะคุณก็ต้องตรวจสอบความคิดพฤติกรรมของตัวคุณเอง เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยบางทีคุณก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้อง นะ แต่ว่า พลังงานของไพ่ The Justice เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่คุณทำกับใครเนี่ยนะคุณก็จะได้รับกลับมาในรูปแบบเดียวกันถ้าไม่วันนี้ก็วันข้างหน้าถ้าคุณปฏิบัติกับใครอย่างไม่เป็นธรรมไม่ให้เกียรติ วันข้างหน้าคุณก็จะเจอไอ้การกระทำในลักษณะนี้นั่นแหละนะมันก็วนไปวนมานั่นก็คือ พลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ส่วนคนที่เขาทนอีกหน่อยเขาก็ได้ดีนะ นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ ผู้จัดก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย และถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ